มอนิ่ง จ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับกันนะจ๊ะ วันนี้เรากลับมากับทรงผมหมวกกันน็อกที่ทุกคนคิดถึง เขาจะกลับมาแบบตึงๆหรือไม่ รอชมได้เลยจ้า โหมด สี่ วี สี่ ใกล้จะแรงลดแล้วนะทุกคน เหลืออีกห้าวันสามชั่วโมง ใครว่างๆก็มาไต่แรงใน Free Fire ได้นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าชายหนุ่มหมวกกันน็อกจะเล่นตึงขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยจ้า
<laughs> Let's test out my invention on the battlefield.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง Hon มอนิ่ง ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณจ้า อยู่ไหนเอ่ย โอ้โอ้ใจเย็นๆเลย นั่นนั่นนั่น เป็นไงล่ะ ขอเติมเลือดก่อนนะจ๊ะ อยู่ไหนอ่ะ โอ้ โห ตายจ้า อุ้ยโดนหัวแล้ว นั่นแหละ เยี่ยม
In the end, the geek wins.
เย้ หืมใครปักธงแคนอีกอะโอ้โห
First blood.
โอ้ ทำไมล้มสองคนเลย
ขอบคุณนะ
Double kill.
โอ้
Triple kill.
อย่าหาทำ
อยู่ไหน
First blood.
เอาเอาใครต้องมานั่งพิงอันนี้ที่ต้องว่าง
Double
ขยับไปมึงก็เข้า ที่ว่างๆตรงนั้นก็มีให้นั่งทำไมไม่นั่ง
Don't worry. Your time will come.
มาทำแล้วคนไม่ต้องเข้าเลยหรือไงห้องเนี้ย
First blood.
โอ้ย
Don't worry. Your time will come.
First blood.
ดาบหน้า
Double kill.
เติมเลือดก่อนจ้า
เวลาฝากเขาทำนู่นทำนี่ตัวเองโตสั่งนู่นพูดไม่ต้องไง ไม่ได้ทำเอง มันจะไม่บ่นได้ไงผมไม่เข้าใจ ตัวเองไม่ได้ทำเองใช้คนอื่นทำ
Don't worry. Your time will come.
ถ้าผมทำต้องเป็นแบบนี้เข้าใจไหม แม่ก็ไปทำเอง ก็ดูแม่ดิ ทำแต่ละอย่างคิดดูผมอยู่คนเดียวผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ไหม แม่เอาปัญหามาเพิ่มเข้าใจไหม โดนัทอย่างเงี้ยมันอยู่คนเดียวมันต้องมาเจอปัญหาของแม่ไหมผมต้องมาเจออยู่เนี่ยทุกวันนี้มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
อุ้ย มาหลังแล้ว
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill.
โอ้ย ล้มพร้อมกัน เอามาเลยเพื่อน โอ้โห ตึงมากจ้า
เจอไหมล่ะไม่เจอ ว่าอย่างนั้นน่ะมี
อู้สองของ X
First blood. Double kill.
อุ้ย
Double kill.
เย้ อู้ชนะแล้วจ้า อู้ เย้
I told you my invention would bring you booyah!
เป็นไงบ้างจ๊ะเพื่อนๆ โอ้โห ชายหมวกกันน็อกเขาตึงสุดๆไปเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง Hon มอนิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ คลิปหน้าชายหมวกกันน็อกก็กลับบ้านเกิดแล้ว ไม่ได้เจอแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ มอร์นิ่งจ้า